การมอบใบเกียรติบัตรให้กับผู้สนับสนุนการจัดขบวนของดีเมืองสูงเนินทั้งสามหน่วยงานนะคะหน่วยงานแรกนะคะขอเรียนเชิญหน่วยงานจากเทศบาลตำบลสูงเนินค่ะ
ค่ะกราบเรียนเชิญท่านรองพุชพงษ์ทองพันพินโยอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะรับแล้วยืนรอนะคะ
ค่ะหน่วยงาน ค่ะหน่วยงานที่สองนะคะขอเรียนเชิญหน่วยงานจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสูงเนินโดยท่านกำนันสุรัตน์สังวิไลนะคะประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสูงเนินค่ะ
หน่วยงานต่อไปโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการวาดโปร่งสันเทียค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นผู้สนับสนุนการจัดขบวนของดีเมืองสูงเนินและชุดแสดงค่ะ ลำดับแรกโรงเรียนสูงเนินค่ะกราบเรียนเชิญท่านดรวินุราชเจริญชัยผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสูงเนินค่ะ
ลำดับต่อไปขบวนจากโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ขอเรียนเชิญท่านดรพิเชษฐ์โคนกระโทกผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปโรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์ค่ะ โดยท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ค่ะท่านรองชยุทธพงศ์ค่ะพัฒนาจุรีพันธ์กราบเรียนเชิญท่านค่ะ
โรงเรียนที่สี่นะคะโรงเรียนอนุบาลอัชราค่ะขอเรียนเชิญท่านผอ.ทิพวรรณอินทรสถาพรผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอัชราค่ะ
และโรงเรียนบ้านแก่นท้าวอโศกวุฒิกรสงเคราะห์ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์นันทรัตน์อภิชกอภิรมชวานผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ อ๋อค่ะตัวแทนค่ะ ค่ะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ยังไม่มีผู้บริหารนะคะและกราบเรียนเชิญทุกท่านได้ขยับขึ้นซ้ายขวาท่านประธานในพิธีค่ะ
ค่ะเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะร่วมกันค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะเราทั้งสองคนจะได้กราบเรียนเชิญท่านประธานได้มอบรางวัลการแปรรูปอาหารจากส้มโอซึ่งเราดำเนินการแข่งขันไปในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่ะค่ะรางวัลที่หนึ่งค่ะ ค่ะรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กค่ะ ขอเชิญบนเวทีเลยนะคะรางวัลรองชนะเลิศค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบล